เอาใหญ่กว่านี้หน่อย มันยังไม่เจ๋งพอ ดู
ยังใหญ่ได้อีกเหรอ
มันสูบลมตอนไหนเนี่ยแหละ เอาใหญ่กว่านี้อีก เอาใหญ่กว่านี้อีก เอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยโอ้ เด็กถนนแล้วโอ้ยพังโอ้ยบ้า ใหญ่เกิน
ครับ
ติดซอกตึกเลย ไม่ต้องไปไหนกองอยู่นี่แหละ นั่น
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าใหญ่ครับซอย
ใช่ใช่เลย แค่นี้พอได้เดินได้ ไม่ต้องคำรามแล้ว ใหญ่ซะเกินความจำเป็น
ใช่ตัวใหญ่จริงๆเลย
โอ้ ใหญ่กว่าหมาที่บ้านอีก
อย่าเพิ่งไป
เนอะ
พ่อหนุ่ม เจ้ามาจากเมืองหลวงเหรอ สัตว์วิญญาณของเจ้าน่ะข้าดูแปลกตา
เฮ้ยนี่เฮ้ยใจเย็นก่อนสิใจเย็น
ข้าไม่ได้มาร้ายนะ ข้าเป็นองครักษ์ของท่านอ๋องที่สูงศักดิ์ เรากำลังหาคู่ให้กับองค์หญิงหยูหัวข้าเห็นเจ้าหล่อแบบวัวตายควายสลบและอยากขอเชิญเจ้าไปที่ปราสาทกับข้าได้ไหม
เฮ้ยจะเชิญไปเป็นคู่กับองค์หญิงงั้นเหรอไม่ได้ไม่ได้หรอกครับเพิ่งจะ18เอง
โอ้โชคดีจริงๆเลยองค์หญิงของเราเพิ่งจะ16เอง
คุณจะพรากผู้เยาว์เลยนะ ไม่ได้จริงๆอ่ะพรุ่งนี้เขาต้องไปอาณาจักรลมเนอะ คงไม่ว่างแวะไปหาองค์หญิงแล้วล่ะ เฮ้ยกลับมาจะไปหาเขาทำไมเราเร็ว เรื่องอะไรเนี่ย เฮ้ย
เยอะแยะเลย
โอ้
โอ้ย เห่าซะนกกระจายเลย
คำราม
เอาเหรอ
สิงโตอะไรเห่า ลามไป
เจ้ากล้าปฏิเสธข้าเหรอ
องค์หญิงหยูหัว
เขาเป็นใครกัน รู้ไหม
คือข้าก็ไม่รู้อะรู้แต่ว่าหล่อวัวตายควายสลบ
โอ้ โอ้ โอ้ยใหญ่ เดี๋ยวไม่พ้นแน่เลยไอ้ยา โอ้ย แค่เขามาทางแคบนิดเดียวโอ้ เฮ้ย
เจ้าเป็นศิษย์หลอดด้วยเหรอ
จะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ที่นี่เป็นทางไปสู่อาณาจักรลม มีแต่หลอดและศิษย์ที่ผ่านกำแพงได้นะ
อ๋อเหรอ เออวันนี้ข้าคือฉีหลงศิษย์หลอดเจ็ดนะ
ไม่ต้องมาพูดดี ข้าไม่สนเรื่องนั้นหรอก
เดี๋ยวก่อนแม่นาง ใจเย็นก่อนได้ไหมอย่ามีเรื่องกันดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ คุยก่อนได้ไหม เฮ้ยโอ้ยนี่ เดี๋ยวโอ้ยใจเย็นก่อนสิ ไปโมโหใครมาเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย แรงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยว้า
ฉีหลิง
โอ้ โห